ไปค่ะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ จะเจออะไรบ้างนะคะ หยิบให้5ใบค่ะ3ถ้วยค่ะ ใบแรก ใบที่2 2ไม้เท้าค่ะ ใบที่3นะคะ1เหรียญค่ะ ใบที่4ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่5นะคะ The World ค่ะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมของคุณนั้น ต้องบอกว่าคุณโดดเด่นในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ แถมความรักของคุณนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็ระวังมือที่3กันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีคู่เนี่ย คุณก็จะได้เจอกับความรักนะคะ คุณจะมีการงานที่ดีค่ะ มีหุ้นส่วน มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ เป็น partner ที่ดีกับคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยเรียนหรือว่าวัยที่ทำงานแล้วนะคะ เขาจะช่วยเหลือผลักดันคุณให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ แถมคุณยังมีโชคกับการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ แต่อย่าลงทุนเยอะนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ เพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีการงานที่ดีประสบความสำเร็จนะคะก่อเกิดรายได้ที่ดีมั่นคงกับคุณแน่นอนค่ะ คนที่อยู่ในวัยเรียนไม่ต้องเสียใจค่ะ คุณก็มีโอกาสได้เดินทางเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็การเดินทางของคุณนั้นเปิดโอกาสให้คุณนะคะ ได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้นะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณค่ะ ก็ขอให้คนเกิดราศีพิจิกนะคะ โชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ